สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพ คุณชัยราชวัฒน์เพื่อนผม อยู่ข้างหลังเวทีนี้เอง ถ้าใคร เป็น Facebook ด้วยกันก็จะพบข้อความของคุณชัย ผมก็เลยลอกมานะครับ ขออนุญาตอ่านนะ นี่คุณชัยก็ไม่รู้นะว่าผมจะพูดเนี่ยนะฮะ ประมาณสักชั่วโมงเศษๆที่แล้วมานะครับคุณชัยเขียนว่า ไม่เข้าใจคนตระกูลนี้จริงๆน้องสาวเลิกกับผัวแต่หลอกชาวบ้านว่ายังอยู่ด้วยกัน เอ๊ะแกหมายถึงใครนะ คุณชัยเขียนต่อครับ ส่วนพี่ชาย หลอกชาวบ้าน ว่าเลิกกับเมียแล้วแต่ยังแอบไปมาหาสู่กัน ก็ไม่รู้นะครับพี่ชายนี่คนไหนก็ไม่รู้ไม่รู้ใครเป็นพี่ชายใครเป็นน้องสาว คุณชัยเขียนต่อนะครับพี่น้องครับ ที่ไม่เข้าใจยิ่งกว่านั้น ชาวบ้านนินทาว่าลูกชายยังไม่มีเมียเพราะเหตุว่ากำลังเล็งหาผัว สองบรรทัดสุดท้ายคุณชัยเขียนว่า ทั้งหมดนี้ไม่ได้เอ่ยชื่อใครใครก็อย่ามาเดือดร้อนขอบอกว่างั้นนะฮะ ผมก็เลยต้องขอบอกคุณชัยด้วย ครั้งที่แล้ว ว่าโดยหญิงขายตัวก็โดนไปหนึ่งคดีแล้ว ในประเทศไทยนี้ไม่มีใครเลยที่จะเดือดร้อนกับ Facebook ของชัยราชวัฒน์มีอยู่คนเดียวทาริศเปลี่ยนสีจะเอาเป็นคดีพิเศษอีกหนึ่งคดีหรือเปล่า พี่น้องครับเมื่อวานนี้ ผู้อำนวยการสรส.เขาปฏิบัติการยึดครองพื้นที่ ปรากฏว่า ได้หนังสติ๊กมา2 อันนะฮะ ได้น็อตมา2 หัว ได้ใบกระท่อมมา4 ใบ แล้วก็ไปยึดได้ต้นมะขาม2 ข้างทางประมาณสัก200 ต้นนะครับพี่น้องครับ นอกนั้นยึดอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไปยืนแถลงล้อมรอบด้วย ตำรวจจำนวนหนึ่งใช้เวลาแถลงประมาณไม่เกิน15 นาที พอรู้ว่านิติธรล้ำเหลือพี่นกขาวเรากำลังเดินกลับมาเท่านั้นนะเพ่นแนบหนีออกจากทำเนียบครับพี่น้องครับ ไม่กล้าอยู่ครับไม่กล้าอยู่นะฮะพี่น้องครับนะฮะ พี่น้องครับ เมื่อไม่ 4-5 วันที่ผ่านมานี่ ผมก็ไปลอกมานะครับ เนื่องจากผมมีไลน์มี Facebook อะไรของผมเหมือนกันก็ปรากฏว่าเพื่อนคนหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้จักชื่อนะฮะเพราะเขาไม่บอกชื่อว่าใคร เขาบอกว่าโอ้คนยกย่องสุเทพเทือกสุบรรณกันมากเหลือเกิน เพื่อความเป็นประชาธิปไตยขอด่าสุเทพนะเขาว่างั้นนะเขาบอกขอด่าสุเทพ ผมก็ว่าเอ๊ะมันเข้าท่าดีนะ ไหนๆเมื่อวานหรือวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันแห่งความรักก็เลยลองดูซิว่าเขาด่าว่าไงนะครับ ลองดูนะฮะผมลอกมาทั้งดุ้นเลยนะฮะ หาว่าลำเอียง นะ หาว่าลำเอียง ไม่เป็นประชาธิปไตยดังนั้นขอด่า คนหาอะไรก็ไม่รู้ ทำในสิ่งที่ตัวเองก็รู้ว่ามันยากแต่ก็ดันทุรังที่จะทำ คนหาอะไรก็ไม่รู้ ทิ้งมันทุกสิ่งทุกอย่างไม่รู้จักคิดเสียดายเลยเพียงแต่คิดคำว่าปฏิรูปเท่านั้น คนอะไรสิ้นคิดนั่นน่ะ เป็น สมาชิกประชาธิปัตย์เป็นพรรคเลขาพรรคการเมืองมาเป็นแค่ลุงกำนันทำเรื่องที่นักการเมืองคนไหนก็ไม่กล้าทำ คนอะไรก็ไม่รู้ทำตัวตกต่ำเอามากๆนะลุง จากที่มีเงินก็ต้องกลายเป็นหนี้เพียงแต่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศโดยไม่เอาอะไรเลยนอกจากหนี้และคดีติดตัว คนอะไรก็ไม่รู้นิสัยไม่ดี ประชาชนหลับไหลมาตั้งหลายปีก็มาปลุกให้สู้กับทรราชไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันพอดี คนอะไรก็ไม่รู้ทำตัวหน้ามันไส้นะลุงเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่สาวแก่แม่ไม้มากอดแถมเอาเงินบริจาคให้สู้สู้สู้ คนอะไรก็ไม่รู้ดื้อหัวแข็งแล้วเป็นยังไง โดนคดีตั้งเยอะข้อหาหนักทั้งนั้นเตือนก็ไม่ฟังจะตายก็เพราะทำเพื่อคนอื่นนี่แหละ ชอบจังนะ ยุเข้าไปปลุกระดมเข้าไปให้คนออกมาเป็นล้านๆจนทั่วโลกเขาต้องจดจำชื่อว่าเป็นคนที่ทำให้คนเดินตามได้มากที่สุดในโลก คนที่เขาด่าเนี่ยเขาคงจะเหนื่อยนะครับเขาคงจะเหนื่อยเพราะด่ามาหลายยกเหลือเกินเขาก็เลยบอกว่าด่าแค่นี้ก่อน เหนื่อย มีเรื่องต้องด่าอีกแยะสำหรับผู้ชายคนนี้ด่าไปขนาดนี้จะรู้สึกบ้างไหมเนี่ย ผมอ่านแล้วผมก็ชอบใจนะครับผมชอบใจผมก็เลยขออนุญาตรับช่วงเข้ามาด่าต่อนะครับนะฮะรับช่วงเข้ามาด่าต่อ ต่อไปนี้เป็นสำนวนของผมเองที่ผมรับช่วงมาด่าต่อ คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ คนอื่นเนี่ยเขาไม่จำเป็นต้องทำเอง เขาสกายมาจากสิงคโปร์จากจีนจาก ฮ่องกง นะให้ข้าทาสทำแทนได้ แต่นี่ออกแรงเดินชุมนุมควักกระเป๋าเสี่ยงกระสุนเสี่ยง sniper เนี่ยเดี๋ยวก็ เสี่ยงจะเป็นเสี่ยงตายเสี่ยงคุกเสี่ยงตาราง ทำไมไม่ทำเหมือนเขา อยู่สบายๆนะนั่นโน่นนี่แล้วฟังเพลงเดี๋ยวก็จ่ายค่าแน่นอกทีละ500,000คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ คนบ้าอะไรก็ไม่รู้เคยทำเป็นเจ้าของฟาร์มศรีสุบรรณฟาร์ม เป็นเจ้าของศรีสุบรรณฟาร์มครับ เสร็จแล้วยังไงครับ ยกให้ลูกไปยกให้ลูกไป นะแต่กลับมาเป็นเจ้าของฟาร์มใหม่ เรียกว่าฟาร์มเพาะศัตรู บรรดาศัตรูทั้งหลายก็สามารถจะเอ่ยชื่อได้นะครับนะฮะทั้งเฉลิมยิ่งลักษณ์ทั้ง สุรพงษ์ทั้งอดุลคำรณวิทย์วรพงษ์จตุพรณัฐวุฒิธาริศธิดาเหวงซึ่งล้วนแต่เป็นคนจงเกลียดจงชังกันทั่วประเทศ คนอะไรก็ไม่รู้ ยิ่งขู่ยิ่งข่มยิ่งคุกคามยิ่งอายัดเงินยิ่งออกหมายจับก็ยิ่งสู้ไม่ถอยหัวใจทำด้วยอะไรก็ไม่รู้ ส่วนไอ้คนที่ขู่นี่ปากกล้าขาสั่นยิ่งขู่ยิ่งหัวหดอยู่แต่ในสรส คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ คนบ้าอะไรก็ไม่รู้ อาวุธก็ไม่มีหนังกระติกก็ไม่มีมีดสักเล่มก็ไม่มีเข็มสักอันก็ไม่มีมีแต่นกหวีดมีแต่นกหวีดแต่ทำให้รัฐบาลโจรง่อยเปลี้ยเสียขาเดินไม่ได้ไปไม่เป็น กลายเป็นสัมภเวสีครับ มีบ้านอยู่โยธินพัฒนาก็ต้องไปขอกระทรวงกลาโหมอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะต้องไปสร้างห้องนอนใหม่อย่างที่เรารู้กันนะครับนะ คนอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีไม่ว่าดีอยู่อย่างสงบก็ได้ อยู่อย่างสงบก็ได้ นะแต่ไปปล่อยให้สถาบันจัดอันดับ เขาจัดอันดับให้เป็นบุคคลแห่งเอเชียอันดับหนึ่ง ขณะที่ในเวลาเดียวกันก็ไปเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งถูกจัดอันดับว่าเลวที่สุดในโลกเลวเหนือฮิตเลอร์ พี่น้องครับผมขอคลิปอันแรก นะเป็นคลิปน่ารักน่ารักลองเปิดให้กับพี่น้องดูนะครับขออนุญาตเปิดคลิปแรกนะฮะสั้นๆไม่ยาวเลยนะครับเชิญฮะ
นี่นะครับจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ
ค่ะ
Happy ดีออกนะครับเป็นการ์ตูนแซวการเมืองสนุกๆนะครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ติดตาม Happy ดีออกตอนแรกกับ Nation Midnight ครับ
สวัสดีครับ เป็นอะไรมาครับวันนี้
ดิฉันเป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งค่ะ
คือหมอหมายถึงว่าจะให้หมอรักษาอะไรครับ
อ๋อ ก็ต้องรักษาประชาธิปไตยสิคะ
เออถ้าท่านไม่ได้ป่วยอะไรผมขออนุญาตให้คนไข้คนอื่นมารักษาต่อนะครับ
อ้าวเป็นสิคะคือ ช่วงนี้อ่ะไม่รู้เป็นไรอะค่ะ ไปที่ไหนก็ได้ยินเสียงวีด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 เหมือนเสียงนกหวีดอยู่ตลอดเลยอะช่วยดูหน่อยสิคะคุณหมอ
โอเคครับงั้นเลื่อนเก้าอี้ออกนิดนึงครับเดี๋ยวหมอขอวัดความดันหน่อย
เลื่อนไม่ได้ค่ะกฎหมายไม่ให้เลื่อนนะคะยังไงก็ต้องเลือกตั้งวันที่2ค่ะ
งั้นรบกวนท่านถอยไปนั่งที่เตียงเลยครับหมอจะได้ตรวจ
จะให้ถอยไปถึงไหนอะคะนี่ก็ถอยจนไม่รู้จะถอยยังไงแล้วนะคะ
ถ้าหมอไม่ได้ตรวจอาการแล้วหมอจะรักษาท่านยังไงล่ะครับ
ก็รักษาประชาธิปไตยด้วยการไปเลือกตั้งสิคะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวหมอจ่ายยาให้เลยนะครับ
ยาอะไรเหรอคะ
อ๋อยาระงับประสาทครับ
คือเขาถามมาตอบช้างถามอะไรก็ไปตอบอีกเรื่องหนึ่งไปเลยนะครับเนี่ยฮะนี่คือคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยซึ่งด้านเต็มทีไม่ยอมออกจนกระทั่งป่านนี้ พี่น้องครับเมื่อวันพุธที่แล้วผมไป เยี่ยมพี่น้องชาวนาที่มา ชุมนุมกันที่ กระทรวงพาณิชย์ ก็มีโอกาสนั่งคุยฮะมาจากชาวนามาจากราชบุรีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีกาญจนบุรีราชบุรีอ่างทองเนี่ย รวมทั้งได้คุยกับ นายกนะฮะสมาคมชาวนา ประสิทธิ์บุญเฉยด้วย ก็เลยอยากจะเล่าสู่กันฟังนะครับ นะฮะว่าเรื่องของจำนำข้าวซึ่งเวลานี้ กำลังเป็นปัญหาแต่ก่อนที่จะเล่ากันสู่กันฟังเนี่ยนะครับผมขอ เปิดคลิปอีกหนึ่งคลิปสั้นๆ2 นาทีนะครับนะผมไม่ทราบเปิดหรือยังแต่ว่ามีความหมายมากและมีความสำคัญมากจะอยู่หรือจะไปก็จำนำข้าวเรื่องข้าวเนี่ยนะครับพี่น้องครับเปิดเลยครับนะฮะ
รัฐบาลเคยให้สัมภาษณ์ว่าการระบายข้าวออกนั้นเป็นการขายข้าวแบบ G2G โดยผ่านบริษัทจีนชื่อ GXSG Import and Export Corporation ซึ่งมีผู้แทนในประเทศไทยคือ นายรัฐนิต โสจิรกุล หรือชื่อเล่นว่า ปาล์ม นายรัฐนิต โสจิรกุล เป็นผู้ช่วยสสของ นางรพิพันธ์พงษ์เรืองรอง ภรรยาของนายอริสมันต์ พงษ์เรืองรอง
เอาเป่านกหวีดหน่อย
แกนนำเสื้อแดง นายรัฐนิต ได้ทำหนังสือมอบอำนาจให้กับนายนิมนต์ลักดีหรือชื่อเล่นว่าโจซึ่งเป็นมือขวาของเสี่ยเปียง นายนิมนต์ลักดี ทำหน้าที่เบิกข้าวจากรัฐบาล ผ่านกรมการค้าต่างประเทศ เสี่ยเปียง นำข้าวที่ได้จากรัฐบาล ในราคาที่ถูกกว่าราคาตลาด เนื่องจากว่าไม่ต้องประมูล ไปขายให้กับโรงสีในราคาตลาด รัฐบาลเสียต่อแรกเพราะเสี่ยเปียงกินเงินส่วนต่างทำให้รัฐบาลขาดทุนมากกว่าที่ควรจะเป็น ข้าวที่โรงสีซื้อจากเสี่ยเปียงในราคาตลาดนั้นโรงสีกลับนำเอาไปเข้าสู่โครงการรับจำนำของรัฐบาลอีกรอบเพราะรัฐบาลซื้อข้าวในราคาสูงกว่าราคาตลาด 40% โรงสีจึงได้กำไรจากการนำข้าวเวียนกลับเข้าไปจำนำกับรัฐบาล ส่วนรัฐบาลเสียหายต่อที่สองเนื่องจากต้องจำนำข้าวตัวเอง การที่รัฐบาลเสียสองต่อนี้ คงไม่ใช่เหตุบังเอิญของรัฐบาลที่รู้เท่าไม่ถึงการ แต่เพราะเสี่ยเปียงนั้นแท้จริงแล้วเป็นคนสนิทของทักษิณชินวัตร การอ้างว่าเป็นการขายข้าวแบบ G2G นั้นแท้จริงแล้วเป็นการขายข้าวให้กับบริษัทคนสนิทของทักษิณชินวัตร และอย่าลืมว่าเงินที่รัฐบาลเสียไปสองต่อนั้น มันก็คือเงินภาษีของเรานั่นเอง
ครับพี่น้องครับกรุณาปรบมือให้กับคลิปชิ้นนี้ด้วยครับ ผม พอนั่งคุยกับชาวนา นั่งคุยกับคุณประสิทธิ์บุญเฉย รวมทั้งเมื่อวานนี้ที่โรงแรมเอเชียราชเทวีนี่เองครับ ได้มีโอกาสไปร่วมเวทีปฏิรูป ของอาจารย์ธีรยุทธ์บุญมี ก็เลยได้ฟังคุณวิชัยศรีประเสริฐซึ่งเป็นนายก สมาคมส่งข้าวออก และได้ฟังคุณชายปรีดียาธรเทวกุล ซึ่งเตือนให้นายกลาออกให้นายกลาออก นะเมื่อวานก็เตือนอีกครับแต่ดูท่าจะไม่ได้ผลครับเพราะเธอด้านเต็มทีครับพี่น้องครับ นะ คุยกับคุณวิชัยศรีประเสริฐคุยกับคุณประสิทธิ์บุญเฉยเนี่ยผมก็ได้รับความรู้ ว่าโรงสีที่มีข้าวอยู่เวลานี้ จะเรียกว่า14ล้านตันหรือ17ล้านตันอะไรก็ไม่รู้ละเอาละอย่างน้อย14ล้านตันเนี่ยนะเขาพร้อมนะคือหมายความว่า สมาคมผู้ส่งออกเนี่ยฮะคุณวิชัยศรีประเสริฐบอกผู้ส่งออกพร้อมจะรับซื้อ ในราคาตลาด นะโรงสีก็พร้อมจะรับซื้อ แต่ปรากฏว่าไม่ครับ ไม่ใช้วิธีเปิดโกดังเพื่อเอาข้าวออกมาขายมันแบ่งได้นะครับข้าวที่เสียข้าวที่เสื่อมคุณภาพกับข้าวที่ดีสามารถจะเอามาจัดแบ่งขายได้แต่ไม่ยอมครับยังไงก็ไม่ยอม เที่ยวไปหาทางกู้ที่นู่นไปหาแบงก์บ้างไปหาประกันสังคมบ้างไปหากองสลากไปหากบข.ไปให้แบงก์นู้นแบงก์นี้เพื่อที่จะขายพันธบัตรเอาเงินมาเพื่อจ่ายหนี้130,000 ล้าน แต่ไปที่ไหนก็ไม่มีใครเล่นด้วยครับ ไม่มีใครเล่นด้วย เหมือนกับที่น้องพลับร้องเพลงจำได้ไหมครับ ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลยเนี่ยนะฮะ คือไม่มีใครเขาเอาแล้วนะครับ ล่าสุดเป็นยังไงล่าสุดนะฮะเป็นนิติกรรมอำพรางอีกหนึ่งเรื่องซึ่งจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับมันไม่มีทางไปแล้วนะครับนะฮะ คือยังไงครับ ทำไมถึงเรียกว่านิติกรรมอำพรางเพราะว่าธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินเนี่ยจะปล่อยกู้ 20,000 ล้านบาทนะฮะ 20,000 ล้านบาท เดี๋ยวนี้บอร์ดของธนาคารออมสินเนี่ยอนุมัติไปแล้ว 5,000 ล้าน นะฮะปล่อยให้กับธกส.แล้วให้ธกส.เนี่ยไปจ่ายหนี้นะฮะจ่ายหนี้ให้กับชาวนานะครับนะฮะเป็นอย่างนั้นไปนะครับขณะนี้กรุณาจับตามองตรงนี้นะครับเขาเรียกภาษาการเงินว่า interbank interbank คือแบงก์นี่เวลาเขาจะกู้เงินกันใช้เนี่ยมันกู้เขาเรียกกู้ข้ามคืนเป็น overnight ภาษาการเงินเขาบอก overnight loan กู้ข้ามคืนเพื่อแก้ปัญหาสภาพคล่อง ปรากฏว่านี่มี 5,000 ล้านเนี่ยที่จะปล่อยไปงวดแรกเนี่ย ใช้เวลา1 เดือนแล้วจริงๆแล้ว 20,000 ล้านจะใช้เวลาในการใช้คืนเนี่ยเป็นเวลา9 เดือนนะครับ9 เดือน พี่น้องครับเป็นที่รู้กันทั่วไปว่า ธนาคารธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตร มีสภาพคล่องอยู่ในตัวเอง 85,000 ล้านไม่มีปัญหาสภาพคล่องเกิดขึ้นเลยแต่ ไปหาวิธีบอกว่าเนี่ยแก้นะฮะเอา มา เพื่อที่จะเป็น interbank เสร็จแล้วก็ไป แก้ปัญหาให้ชาวนา คุณธีรชัยภูวนาถนารานุบาลซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีคลังของพรรคเพื่อไทยนี่แหละครับ ออกมาชี้ประเด็น บอกว่าธกส.มีสภาพคล่องอยู่แล้วไม่จำเป็นที่จะได้สภาพคล่องมาจากแบงก์อื่นและถ้าธกส.ทำอย่างนี้ก็แปลว่า เอาเงินธกส.ไปเพื่อใช้ ซึ่งไม่ได้ เงินธกส.ใช้ภายในแต่ถ้าเมื่อใดที่ต้องใช้เพื่อเอาไปจ่ายให้กับชาวนาต้องมีกระทรวงคลังเป็นผู้ค้ำกระทรวงคลังเป็นผู้ค้ำถ้าไม่ค้ำนี่จ่ายไม่ได้ เพราะถ้าเช่นนั้นแล้วจะผิดมาตรา181วงเล็บ3ของรัฐธรรมนูญไม่สามารถจะก่อหนี้ข้ามรัฐบาลได้ครับพี่น้องครับ นี่คือประเด็นนะครับ เพราะฉะนั้นมีโอกาสที่จะถูกนะฮะมีโอกาสที่จะถูกเล่นงานเหมือนกันลองดูครับถ้าเผื่อแน่ใจว่าทำได้ก็ทำไปแล้วรับรองมีคนฟ้องเล่นงานแน่ๆเลยนะครับนี่คือปัญหา เพราะฉะนั้นปัญหาตรงนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ชี้เห็นว่ารัฐบาลเวลานี้ มี เข้าตาจนแล้วครับ ไม่รู้จะทำยังไงครับหันรีหันขวางก็เอาตรงเนี้ย แล้วมาโฆษณามาคุยบอกว่าหลายๆแบงค์ปล่อยกู้ให้ ที่ไหนได้ครับไม่มีใครยอมนี่ก็อีหลักอีเหลือนะครับพี่น้องครับ นะฮะสำคัญก็คือว่าพอเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับก็อยู่ในสภาพยักแย่ยักยัน สองรัฐมนตรีโดนปปช.ชี้แล้ว ว่าทุจริต นายกยิ่งลักษณ์ก็โดนแล้ว นะฮะโดนสอบในฐานะที่เป็นประธาน นะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติซึ่งปปช.ทำจดหมาย2 ครั้ง3 ครั้งว่ามีโอกาสที่จะเกิดการคอร์รัปชันเธอรู้แล้วเธอรู้แล้วแต่เธอละเว้นการปฏิบัติหน้าที่มาตรา157ครับพี่น้องครับ คำถามก็คือว่าเป็นนิติกรรมอำพรางอีก เพราะไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครเชื่อว่าเป็นการกู้เพื่อแก้ปัญหาสภาพคล่องเนื่องจากธกส.มีสภาพคล่องอยู่ในตัวเองแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือปัญหานะครับ นะ ทีนี้เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องตัวเลข ผมก็ถามพี่น้องชาวนาแล้วผมก็ถามคุณประสิทธิ์บุญเฉยรวมทั้งถามผู้รู้ทั้งหลาย ก็ทำการบ้านมา บอกเอ๊ะในเมื่อมัน มีข้าวอยู่ในโกดังก็เอาข้าวออกมาขายแล้วทำไมไม่ยอมนะครับ ตัวเลขนะครับ ตัวเลขเนี่ยรัฐบาลซื้อข้าวทั้งหมดเนี่ย 26.75 ล้านตัน ใช้เงินไปแล้วเนี่ย 7.8 แสนล้านบาท พอคำนวณออกมาเป็นต้นทุนนะครับต้นทุนก็คือว่าซื้อในราคา30 บาทต่อกิโลกรัม กิโลละ30 บาท ปรากฏว่าคุณยันยงพวงราชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ นะฮะเคยเป็นอดีตปลัดกระทรวงบอกว่าเวลานี้เหลือข้าว14 ล้านตัน นะก็แปลว่าขายไป 12.75 คือเอา14 ล้านไปลบ 26.75 ก็ขายไป 12.75 นะได้เงิน 1.3 แสนล้านบาท พอได้เงิน 1.3 แสนล้านบาทก็แปลว่าไงครับแปลว่าขายข้าวได้เพียงกิโลละ10 บาทขณะที่ต้นทุนซื้อมาโลละ30 บาทครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลงทุนซื้อมากิโลละ30 บาทนะฮะแล้วมาขายกิโลละเนี่ย กิโลละ10 บาท ส่วนต่างนี่มัน20 บาทครับพี่น้องครับ ที่ดูคลิปตรงนี้ก็จะเห็นว่าทำไมโรงสีมันขายกัน2ต่อ2ต่อเนี่ยครับ แล้วมันไปเข้า ตรงไหนยังไงพี่น้องได้ยินชื่อแล้วนะครับหมอวรงค์ก็มาเปิด ให้พี่น้องได้รับฟัง นี่พรุ่งนี้ผมกับหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมกับวัชระเพชรทองกับผู้กองปูเข็มก็จะไปพูดที่พิษณุโลกพรุ่งนี้เย็นนะฮะที่สวนชมน่านนะครับนะใครอยู่ที่พิษณุโลกก็ติดตามนะครับกำลังจะบอกว่า1 กิโลเนี่ยครับ ต้นทุน30แต่ขาย10 บาทแปลว่า รัฐบาลขาดทุนโลละ20 บาท นะฮะและโลละ20 บาทนี่เป็นยังไงครับ มันมีผลนะครับ ทำไมถึงเหนียวนักไม่ยอมเปิดโกดังออกมาขายทำไมไม่ยอมเปิดโกดังออกมาขายเป็นเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เปิดโกดังประมูลขึ้นมานะถ้าประมูลขึ้นมาแปลว่าราคาตลาดมันประมาณโลละ20 บาท ถ้าโลละ20 บาทก็แปลว่าเงินมันก็จะเข้าหลวงเข้าองค์การคลังสินค้าเข้ากระทรวงพาณิชย์หรืออะไรก็แล้วแต่ มันก็ไม่สามารถจะโกงได้กิโลละ10 บาท10 บาทเนี่ยนะครับด้วยเหตุนี้เองครับเขาจึงไม่ยอมเปิดโกดังขายเพราะมันจะโกงกันครับพี่น้องครับ ลองคิดดูนะฮะ ทุก1 ล้านตันเอา1 ล้านตันคูณด้วยกิโลละ10 บาทเนี่ยนะครับแปลว่า1 ล้านตันเนี่ยนะครับนะ1 ล้านตันขายไปแล้วเนี่ย12 ล้านตัน นะเหลืออีก14 ล้านตัน1 กิโลเนี่ยโกง10 บาท1 ล้านตันก็คือ1 ล้าน นะโทษ1 ล้านตันก็คือ 10,000 ล้านบาท ก็แปลว่า1 ล้านตันเนี่ยโกงไป 10,000 ล้านบาท เดี๋ยวนี้เหลือ14 ล้านตันก็แปลว่าเตรียมจะโกงประมาณ 140,000 ล้านครับพี่น้องครับ นี่คือเหตุผลที่แท้จริงไม่ยอมเปิดโกดังขายนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ชี้ตัวเลขออกมาให้เห็นก็เพื่อที่จะทำให้พี่น้องได้เข้าใจตรงกันว่าทำไม นะฮะ ดังนั้น จำนำข้าวทุกเม็ดก็แปลว่าโกงทุกเมื่อ จำนำข้าวทุกเม็ดก็แปลว่าโกงทุกเมื่อนี่คือความเป็นจริงและรัฐบาลก็ไม่สามารถจะอยู่ได้ด้วยจำนำข้าวดูกันครับวันที่19นี้ชาวนาเขาจะว่าไงเพราะที่คุณได้เงินมา 5,000 ล้านมันได้ก็ไปแก้ปัญหาหนี้ให้ชาวนาไม่ถึงแสนคนครับขณะที่ชาวนาเป็นล้านคนที่กำลังรอ หนี้สินที่ค้างจ่ายอยู่นะครับพี่น้องครับ วันก่อนคุณนวลจันทร์มาจากพิจิตรก็มาพูดให้ฟังแล้ว ฉันมีแต่ มะละกอ2 ต้นฉันก็ตำไปหมดแล้ว นะฉันค้างหนี้มาตั้งเดือนกันยายนกระทั่งบัดนี้ไม่ได้หนี้ไม่ได้ใช้หนี้ฉันเป็นหนี้มาฉันเป็นเจ้าหนี้รัฐบาลมา6-7 เดือนแล้ว สามีฉันมาทวงฉันว่าเธออย่าไปพูดนะเดี๋ยวตำรวจจับนะ ฉันก็บอกว่ากูไม่กลัว กูจะขึ้นพูดมึงจะทำไมเพราะกูเป็นประชาชน พูดไปร้องไห้ไปพูดไปร้องไห้ไปคำพูดนี้จับจิตจับใจผมมากครับพี่น้องครับเราเป็นประชาชนเรายิ่งใหญ่กว่าทุกคนครับไม่ว่ารัฐบาลคนไหนก็ตาม พี่น้องครับ นับถึงวันนี้ ก็คงจะตั้งคำถามในใจว่าเอ๊ะ ทำไมไม่ชนะเสียทีทำไมยิ่งลักษณ์ไม่ลงสักทีผมขอเรียนว่า นะฮะขณะนี้รัฐบาลไม่ได้อยู่ในสถานะที่เขาเคยอยู่แต่ดั้งเดิม นิรโทษกรรมก็พังพินาศไปแล้ว แก้ไขรัฐธรรมนูญที่มาของสวก็ไปไม่รอดรัฐบาลเวลานี้ไม่สามารถจะทำงานในทำเนียบได้ไปอยู่ได้แค่10 นาทีเฉลิมเมื่อวานเนี่ย แล้วลองนึกภาพดูนะครับ คนชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร รักษาการนายกรัฐมนตรี จะมาเดินถนนก็ไม่ได้ครับ พอเดินก็โดนเป่านกหวีดเป่านกหวีดมันกรีดหัวใจนะครับมันโกงมันชั่วมันช่อฉนมันปล้นชาตินี่คือสิ่งที่กรีดหัวใจเขาครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือสภาพที่เป็นจริงไม่สามารถจะอยู่ในสถานะเดิมครับ ครับพี่น้องครับ คงต้องขอ ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยความเคารพ ว่าการต่อสู้ของพ่อแม่พี่น้องนั้นยืนอยู่ข้างความถูกต้องยืนอยู่ข้างความเป็นธรรม ผมก็พูดมาหลายครั้งผมก็พูดมาหลายเวทีและยังพูดต่อไปยิ่งลักษณ์ไม่ออกก็ต้องพูดกันต่อครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่เท่าเสียเธอ